ไปเกิดชาติหน้า ไปร่ำๆ รวยๆ
ที่จะมารับซองเด้อนี่ ซองอยู่นี่ นี่แม่
แจกกันเด้อ ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์เด้อ
ที่ไปเก็บอุปกรณ์เดี๋ยวมันสิหาย ที่เรามารับซองอยู่นี่
แบ่งเปอร์เซ็นต์เด้อ จังซั่น
ครับ
เนี่ยเอาไปนี่ เอาไปนี่
ผมไม่ต้องพูดกลางยาย
มา มา เล่นกลางมา
เอาเลย
เจ้าเนาะ
เดี๋ยว
นี่นะ
ต้องห้องเราธรรมดา ไปกันทุกคนแหละ
เล่นไปเล่น
ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาไปกัน
ครับ
เอาละทั้งหมดนี่แล้ว
อ๋อ อันนี้ทะเบียนไว้เณรออกแน่นี่ เฮาไปเข้าทางพุ้นเลย เฮาไปเข้าทางพุ้นเลย ไป ลงไปเลย แท็กเกอร์ ลงไปเร็ว
เดี๋ยวสิอุ้ม เดี๋ยวสิอุ้ม
เอาไป ไปเลย
เดี๋ยว เอา เอา จะน่าจะสามเทื่อเร็ว
ๆ จุ่มนี่
จุ่มทีนึง ปิดตาจุ่มอีกทีนึง โอเค
ผมเน้น เน้นเห็นนะ
เน้นเห็นมันไปทั้งหมด ไปทั้งหมด ไปทั้งหมด เอาทั้งหมด เอา เอาขาอุ้มจะแค่ไหน
แจกซองกันเด้อ
จุ่มสามเทื่อเร็วเขาเน้น ปั๊บ
โอเค ลง
สวัสดีครับ ตาก่อน เรียกกับไหวได้
ยิ้มเป็นหยัง
ไป เอาละครับ ก็ได้ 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 เอาเรื่องมา
ได้เด้อ ไป ไป สิ่งบ่ดีก็เอาไปนำเด้อ นำน้องนำนุ่งทุกผู้ทุกคน ไปเอาไป ให้เขาอยู่ ให้แต่เขามีความสุขความเจริญ
ครับ
สาธุ
ไปว่าลาเพิ่นแล้ว มันก็ทุกคนล่ะ
ไป ไป
เอ้ย เป็นเจ้าทรมานซะ ไม่งามเลย เพิ่นรอดโตเพิ่นแล้วล่ะ
เอ้ย ไปดี ไปในพ้นเด้อ ตายแล้ว
ไปหาพี่บูนะ ไปหาพี่บู หาลูกเขยไปเลยนะ อยู่กับลูกเขยแล้วมั้ง
เออ เราไปหากัน เด้อ ว่าฮอดกันอยู่ ตาเนาะ อยู่
นั่นจะบ่ได้ไปเว้ย
คนนั่นล่ะ
บ่เจ็บ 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 เราก็บ่เจ็บยาย
มื้อใด มื้อใด โอ้ย
เราทรมาน เราก็ไปหา
ครับ ธรรมดาบ่เปลี่ยน
สีก็บ่เปลี่ยน
สีก็บ่เปลี่ยนครับ หน้าตานิสัย
กินข้าวอิ่มพร้อมแล้วก็ไป โอ้ย ตา อันเนี้ย อันนี้ตาเสียไปนำมั้ง เอาแต่ลูก
เอาเลย ไปยัง
จำบ่ได้ จำบ่ได้ คนจำบ่ได้ คนโบราณสมัยแต่เรานอนอยู่เราก็นะ
เราก็บ่เจ็บบ่ กินข้าวอิ่มพร้อม
ได้ครับ ได้ พ่อบอกที่บ้านหรือมั้ง ครับ ครับ
มาสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แยกตะบุญครับ อ้อมขึ้นครับ
เออ เดี๋ยวเฮาถอดเอง พี่มาถือกล้องให้เฮาหน่อย
นั่นเฮ้ย เฮาก็สิเฮ็ดคือกันตัว
เออ
ไป ไป
เอาก็สิคือกันตัว
ให้ลูกหลานร่ำรวยเด้อปู่เอ้ย
ผู้เดียวเลย
ลูกหลาน
เดี๋ยวพอดีเอาไป
หมดไปครับ หมดไป
หมดไป หมดไป บ่ได้รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองก็เอาแล้ว บ่มีสัญญาณตอบรับ แสดงว่าบ่
มีบัตรคิว
นาฬิกา นาฬิกาอยู่นำแขนลูก
นาฬิกา
โอ้ มันงามเนี่ย
นี่ โอ้ บ่หรอก มันถึงว่าออกไง
งามเหลือแต่เรือนี่เนี่ย
หมดละ
พี่ก็ตัดผมตาให้หน่อย
คนไข้จะได้บ่เข้าเขาหน่อย
บ่เข้าเนาะ
ย่านหนีบหูบ่
ตอนนั้นก็เอาละ
ฝนมาแล้ว
<laughs>
แล้วเราตู่มองมาอยู่แล้ว เอาแม่ไปตึก อาตู้ อาตู้ ไปไปไหนแล้ว อาตู้ เอานี่ไม่กินเราคือว่าบริหารทางนี้ แล้ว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 
ไปแม่ไปซื้อ
แม่ไปซื้อ
มันออกไปจับมันใส่ไหมใส่เลยใส่เลย
พูดน่ะพูดน่ะกินเรื่องเรื่องพูดน่ะ พูด ไปแล้วไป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 
ไปก้อนเหรอครับมันจะตรวจนี่ก็จะไปแล้วกายมือกายเวลา
ไปแล้วไปแล้ว
วัดเข้าเด้อบ่แม่นวัดอื่นเด้อ
ไปผมง่ายอีก
ไปวัดเฮานี่แหละไป
เกิดเยอะนี่
วัดที่พากัน